เอาครับมาชมคู่เอกวันนี้นะครับฝั่งนู้นเป็นค่ายสวนสยามนะครับ โอ้คอแห้งครับพูดไม่ค่อยชัด เชียร์แชมป์นะครับสองพี่น้องนะครับฝั่งนู้นข้ามสองหัวสองแปรนะครับ ฝั่งปีศาจก็หยองพม่าข้ามหัวเดียวนะครับ ปีศาจยกล้นแปรลูกสองนะครับ แจ้งกติกานะครับฝั่งนู้นข้ามสองหัวสองแปรนะครับหยองพม่าข้ามคนเดียวนะครับข้ามหัวแปรนะครับข้ามได้คนเดียว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอาครับชมต่อนะครับ โอ้โหโทรศัพท์มีปัญหานะครับตอนนี้ภาพมันเต้นนะครับผมต้องต้องปิดไลฟ์สดใหม่นะครับ เอาครับภาพชัดเจนหรือเปล่าครับแต่ว่ามันมันผม ภาพมันเป็นสั่นๆนะครับมันเต้นนะครับ ชัดเจนหรือเปล่าครับ ต้องปิด ปิดเครื่องนะครับ ไลฟ์สดใหม่นะครับโทรศัพท์ผมตอนนี้มีปัญหานะครับเพลงเปิดดูดิมันเต้นภาพมันเต้น ต้องปิดเครื่องใหม่เอาครับฝั่งสวนสยามเสิร์ฟมาปีศาจยกเข้าไปหยองมามาลูกนี้เกี่ยวได้ครับเป็นแต้มหรือเปล่า ยกห่างครับหยอดลูกนี้โอ้โหลูกหยอดครับหยองมาม่าขาตายนะครับเจอลูกหยอดของน้องเชียร์สวนสยาม เอาครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
โอเคพี่ ใช้ได้
ดิ้นไหมข้ามเต้นไหมไม่เต้นเหรอ
เดี๋ยวดูไปเรื่อย
ดูดิ เอาครับเสิร์ฟมาหยองเปิดปีศาจยกไปหยองพม่าลูกนี้ติดเข่าครับเอาครับลูกนี้เรียบร้อยครับปีศาจยกห่างนะครับกดไม่ลงนะครับ ถ้ายกห่างหน่อยกดไม่ลงแน่นอนนะครับลูกนี้ผมบอกก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นสองพี่น้องถือว่าพื้นดีนะครับเอาครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยสองร้อยสี่ท่าน เอาครับชัดครับขอบคุณมากนะครับทักทายมาแต่โทรศัพท์ผมมันมันเป็นภาพมันเป็นสั่นๆนะครับเอาหยองเปิดครับเอาครับศูนย์ต่อสองหยองพะมาลูกนี้หยอดติดหลังเท้าครับเอาโอ้ฝั่งนู้นอ่านเกมขาดครับเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้สามต่อศูนย์นะครับค่ายสวนสยามขึ้นนำเอาครับเอาครับตอนนี้มาดีนะครับค่ายสวนสยาม ฝั่งนี้ ยกห่างหน่อยหยอดโดนเกี่ยวหมดครับอ่านทางตะกร้อขาดนะครับค่ายสวนสยามเอาครับต้องดูกันยาวๆนะครับขึ้นนำสามต่อศูนย์ เอาครับ เอาครับสวนสยามเสิร์ฟนะครับ แชมป์สวนสยามเสิร์ฟมาปั่นมาครับหยองเปิดหัวปีศาจยกเข้าไปหยองพม่ากดลงไปโดนเกี่ยวอีกแล้วครับ โอ้เกี่ยวได้ครับยกนี้ยกล้นครับเอาครับเสียหายหรือเปล่ายกล้นเอาคืนครับเรียบร้อยครับหยองพม่าเอาคืนโอ้โหเอาครับเอาครับ มันแน่นอนนะครับคู่นี้ ฝั่งนู้นข้ามสองหัวสองแปรนะครับฝั่งสวนสยาม เอาครับมาชมลูกเสิร์ฟของพม่าหยอง เอาครับศูนย์ต่อสามนะครับหยองเสิร์ฟไปเอาครับแชมป์สะดุ้งครับเชียร์กดลงไปลูกปีศาจเจียวโอ้โหไม่อยู่นะครับ ครับพ่อโอเลี้ยงบอกแชร์แล้วครับน้าแจ้ขอบคุณนะครับเอาครับ มาชม เจ้าแชมป์เสิร์ฟนะครับ เตรียมข้ามหัวแปรนะครับ ครับสามต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟโยงมาหยองพม่าเปิดเอาครับปีศาจยกเข้าไปโอ้โหยกห่างมากครับยกห่างมากครับ โอ้ลูกนี้ยกห่างมากครับเอาลงครับกรรมการบอกลงครับ โอ้โทรศัพท์มันมันทำไมมันเป็นสั่นๆภาพมันสั่นนะครับของผม เอาครับพม่าเสิร์ฟเอาครับยังไง ตีหยองเกี่ยวโอ้โหหยองเกี่ยวไม่อยู่นะครับ วันนี้หยองก็ยังเกี่ยวไม่ได้นะครับเอาครับ เสิร์ฟมาครับ เอาครับยกเข้าไปโอ้โหยกห่างมากครับเกี่ยวหลังเท้าครับปีศาจยกห่างมากครับเอาครับตรงนี้ก็ห่างครับเกี่ยวได้ครับเอาครับหยอง โอ้โหยกห่างมากครับโอ้โหปีศาจยกห่างมากครับ ชมต่อ เอาครับ เสิร์ฟไปครับเอาครับ ยังไงครับ ตีหยองเกี่ยวรองเท้าเอ้ยปีศาจเกี่ยวรองเท้าหยองโอ้ลากไม่เข้าครับเอาครับเอาครับยังไงสองพี่น้องครับลูกนี้ ตีเรียบร้อยครับโอ้โหเอาครับ อันนี้เกต เสร็จหรือเปล่า ท่านผู้ชมโอ้โห ทักทายเจ้าแสงนะครับสีนายปกป้องนะครับ เอาครับสวนสยามนำอยู่สามต่อศูนย์ เอาครับน้องแชมป์เสิร์ฟ เสิร์ฟมาครับหยองเปิดปีศาจยกเข้าไปพม่าหยองลูกนี้โอ้เกี่ยวครับ เอาครับยังไงครับเอาคืนครับลูกนี้โอ้โหปีศาจยกล้นไม่ได้นะครับลูกแรกนะครับต้องล้นแปรลูกสองนะครับ โอ้โหเอาครับ เอาครับ เสิร์ฟมาหยองเปิดครับ เอาครับโอ้ยกห่างมากครับโดนเกี่ยวหมดครับ ยกห่างครับโดนเกี่ยวครับ เอาตีไปเอาครับฝั่ง โอ้ฝั่งนี้เป็นฝ่ายรับนะครับฝั่งนี้เป็นฝ่ายรับนะครับยังไม่มีโอกาสได้ได้บุกนะครับ
ลองไหม
สี่ตอนนี้มันไปสี่แล้ว
ผมต่อสี่
เอาลองสองร้อย
อ่าได้
โอเค เอาครับเสิร์ฟมาครับ เอาครับ ยกเข้าไปหยองโอ้โห ลูกนี้ ไอ้ตอนนี้ ตอนนี้หกต่อศูนย์นะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอาครับ เอาครับเสิร์ฟมาครับยังไม่มีโอกาสได้บุกครับยังไม่มีโอกาสได้บุก ยังไม่มีโอกาสได้บุกนะครับปีศาจกับพม่าหยอง โอ้โหไปห้าแล้วครับวันนี้ตะกร้อคนละเวทเลยครับตอนนี้ชุบถึงถึงชั่วโมงนี้คนละเวทครับเพราะว่าไปห้าแล้วครับ เอาครับ ตีหยองเปิดครับ เอาครับหยองพม่าลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของปีศาจนะครับสกอร์แรกมาแล้วมาแล้วหนึ่งต่อหก เอาครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับเสิร์ฟไปครับช่องกลางครับแชมป์หนึ่งสองมา โอ้ยกห่างนะครับน้องเชียร์ตีดีมากนะครับยกห่างนะครับ เอาครับ เอาอยู่หรือไม่อยู่ปีศาจกับพม่าหยองครับทีมงานเสรีไทยตอนนี้ต่อห้าแล้วครับ หยองเปิดครับ เอาครับ โอ้ยกห่างมากครับ โอ้ปีศาจยกห่างมากครับ เอาครับลูกนี้หยองพม่าตีดีนะครับเข้าขาขวาแชมป์รับไม่ได้นะครับ เอาครับหนึ่งต่อหกสกอร์ที่สองต้องมาให้ไวต้องมาให้ไวเอาครับเอาครับ ยกเข้ามาตีลูกนี้โอ้โหปีศาจหมดสิทธิ์รับนะครับลูกหัวของน้องเชียร์สวนสยาม เอาครับ ตอนนี้แอดมินก็ภาวนาให้ฝนตกนะครับตอนนี้
ฝนลงเม็ดแล้ว
ให้ฝนตกครับพายุเข้ามาตอนนี้ มองนะเอาครับเอาครับเสิร์ฟมาปีศาจหนึ่ง ปีศาจสองพม่าหยอง เอาครับหยอดครับโอ้โห ตอนนี้สอนมวยแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โหเจอลูกหยอดครับ เอาครับเสร็จเสร็จสวัสดีเสร็จครับต้องบอกว่าเสร็จ
เออเสร็จจริงเหรอครับผม
เสร็จเอาครับมาดูแชมป์สวนสยามครับเสิร์ฟไปคู่นี้ สามหมื่น บาทเอาครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับ ตีขนาดป๋าเตี้ยพระรามสามเป็นต่อเจ็ดสิบหนึ่งที่เสรีไทยยังพลิกแพ้มาแล้ว <laughs> เอาเอาอะไรแน่นอนครับน้ำภาษาอะไรเจ็ดสิบหนึ่งอ่าครับสวัสดีครับปายาครับใช่ไหมปายาป๋าเตี้ยเป็นต่อเจ็ดสิบหนึ่งยังพลิกแพ้มาแล้วเอาครับโอ้โห เอาครับ แก้ไหม ป๋าเตี้ยถามทีมงานฝั่งนู้นแก้ไหม แก้ไหมถามให้หน่อย เหรอ ไม่ใช่ เหรอ เอาครับแชมป์เสือไปหยองเปิด เอาครับยังไงครับกดลงไปโอ้เกี่ยวดีมากครับ โอ้ตีเข้าขวารับได้เฉยนะครับ โอ้หยองตีไม่ลงนะครับวันนี้หยองพม่าตีไม่ลงนะครับตอนนี้แปดต่อหนึ่งนะครับแปดต่อหนึ่งนะครับโอ้โห เสร็จ บอกว่าเสร็จครับ เพราะคนละอย่างนะครับวันนี้ครับ เอาครับ ฝั่งนี้ก็ถือว่าวันนี้มาดีนะครับออกสตาร์ทดีมากนะครับปีศาจไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเรียบร้อยครับ เอาครับ หนึ่งต่อเก้านะครับไม่น่าขาดนะครับโอ้สนามนรกของเจ้าบ้านนะครับวันนี้ครับ เอาครับนรกของเจ้าบ้านครับรออยู่ครับเปิดหลังเท้าครับลูกแรกลูกสองลูกสามเกี่ยวอีกแล้วเกี่ยวอีกแล้วเอาเกี่ยวได้แต่ยกไม่ได้ยังไงเอ้ยเอาเอาโอ้ลูกนี้หลงนะครับสองพี่น้องสองพี่น้องบอกแต้มขาดนะครับแต้มขาดเลยปล่อยลงก่อนนะครับ แชมป์บอกครับแชมป์เชียร์บอกแต้มมันขาดนะครับ เอาครับ เอาครับพม่าหยองครับ เอาครับวันนี้ สิ้นชื่อนะครับพม่าหยองกับปีศาจวันนี้ครับ เอาครับเปิดไม่ดีเปิดไม่ดีแต่ว่าข้ามสองหัวฝั่งนี้หลังเท้าไม่ได้นะครับน้องแชมป์สวนสยาม เอาครับสองต่อเก้านะครับพม่าหยองเสิร์ฟครับพม่าหยองเสิร์ฟมาเอาครับเชียร์เปิดแชมป์ยกเข้าไปเชียร์ตีเกี่ยวหลังเท้าเฉยเลยเกี่ยวหลังเท้าโอ้โหเกี่ยวได้แต่ว่า ยกไม่ได้โอ้โหปีศาจ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมสี่ร้อยสิบสองท่านนะครับขอบคุณนะครับ รอฝนตกครับใช่ครับฝนตกตอนนี้เลยครับ ตกตอนนี้เลยครับจะได้ยกเลิก <laughs> สายยามองหน้าครับเอาครับ เอาครับยังไงครับแอดมินไม่เป็นกลางครับเอาเกี่ยวเฉยเกี่ยวเฉย ยกไม่เข้าแก้ได้ครับแปรครับเอากองเชียร์ฝั่งนู้นกดดันบอกออกออกที่ไหนตะก้อโอ้โหพม่าหยองเพิ่งจะมีโอกาสมงนะครับโอ้โห ปีศาจวันนี้ยก อ่อนนะครับ <laughs> ของพม่ามีโอกาสสับหนึ่งๆนะครับ เอาครับฝนครับช่วยทีครับ <laughs> แต่ก็หู
ไม่ใช่กดโทรเลยเปล่า
อะไรครับเอาครับยังไงตีลูกนี้ ออกหรือลงครับออก
กดโทรเลยเปล่า
กดโทรเลยเทวดาจะช่วยหรือเปล่าครับมาครับเอาครับยังไงต้องรีบเกมนะครับสวนสยามต้องรีบปิดนะครับ โอ้ครับ เอาเอาเอามาแล้วเอามาแล้ว เอาครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ เอาครับสี่ต่อเก้าครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับสืบมาแชมป์สะดุ้งครับสะดุ้งเอาครับยกลูกนี้ต้องโอ้ น้องเชียร์ เอาครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ สี่ร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณนะครับเอาครับหยองอาม่าเสิร์ฟมาครับเอาครับ เชียร์เปิดแชมป์ยกเข้าไปเชียร์สวนสยามโอ้โห โหโทรศัพท์ผมมันมัน ภาพมันเต้นนะครับทางบ้านเต้นหรือเปล่าครับโทรศัพท์ผมมันมันภาพมันเต้นนะครับ ทักทายจอยสาธรนะครับเอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของค่ายสวนสยามนะครับแชมป์เสิร์ฟไปปีศาจครับเอาครับยกเข้ามาพม่าหยองลูกนี้เกี่ยวไม่อยู่นะครับแชมป์สวนสยามเอาครับตอนนี้ล็อกเก้านะครับตอนนี้ล็อกเก้าค่ายสวนสยามโดน หยุดอยู่แค่เก้านะครับเอาแล้วครับท่านอยู่แค่เก้า เอาครับเทวันจอมศรีบอกเอาแล้วครับห้าห้าเอาครับแอดมินก็อยากให้ฝนมาไวๆครับมาช่วยเจ้าบ้านครับเสิร์ฟมาเอาครับแชมป์ยกเข้าไปน้องเชียร์ยกล้นครับโดนแน่นอนโดนแน่นอนโอ้ยกห่างมากยอดลูกนี้โอ้ปีศาจยกไม่เข้าเอาเอาข้ามได้สองหัวครับ เรียบร้อยครับปีศาจยกไม่เข้านะครับโอ้โห ช็อตนี้ปีศาจน่าจะเป็นแต้มนะครับเอาครับปายาปายาอย่าบังเสิร์ฟไปปีศาจครับหนึ่งครับสองครับพม่าหยองกดลูกนี้เกี่ยวเฉยเกี่ยวเฉยยกลงไปกดลงไปเรียบร้อยไหมยังอยู่ไม่ตายไม่ตาย เอาครับแชมป์หนึ่งแชมป์สองเชียร์สามลูกนี้ติดหลังเท้าไม่ตายไม่ตายไม่ตายเกี่ยวได้เกี่ยวได้ลูกนี้สับลงไปติดเข่าพม่าหยองเป๋เป๋แล้วก็เอาคืนเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองแล้วก็กดลงไปเรียบร้อยพม่าหยองโอ้ปีศาจ เกี่ยวไม่อยู่นะครับไปแล้วครับ โอ้โหเป็นแต้มนะครับแต้มสำคัญนะครับ ตอนนี้สิบแล้วครับสิบต่อห้านะครับอุตส่าห์ล็อกเก้านะครับเอาครับ เอาครับแชมป์สวนสยามเสิร์ฟสิบต่อห้าครับหยองเปิดหัวครับปีศาจ ยกเข้ามา กดลงไปลูกนี้เกี่ยวขาขวาครับข้ามหัวแปรครับฝั่งนี้ข้ามหัวแปรครับ หยองไม่ตายหยองไปหลอกครับลูกนี้โอ้โหหยองพม่าเอามือไปหลอก น้องเชียร์นึกว่าลูกไม่ข้ามนะครับพอห้าต่อสิบ พม่าหยองเสิร์ฟมาเอาครับแชมป์ยกเข้าไป เกี่ยวเฉยเกี่ยวเฉยไม่ตายไม่ตายเกี่ยวได้เอาใครข้ามพี่น้องใครข้ามโอ้ปีศาจ โอ้ปีศาจวันนี้ ปีศาจ ปีศาจเหรียญหน่อยเขาบอก ปีศาจลูกนี้น่าได้นะครับ สิบต่อห้า น่าจะเกมติดสามนะ เกมติดสามนะครับเพราะว่าเตะสามหมื่นบาทนะครับเอาครับปายาสวนสยามหลบหน่อยครับขอบคุณมากครับ เสิร์ฟมาครับยังไงครับเอาครับเชียร์เปิดแชมป์ยกเข้าไปเชียร์กดลงไปลูกนี้ไม่ข้ามโอ้น้องเชียร์กด กดไปหน่อยนะครับ กดไปหน่อยเลยไม่ข้ามนะครับน้องเชียร์สวนสยามเพราะผมเล่นฝั่งผมเล่นฝั่งสอง ผมเล่นฝั่งนู้นพันสองหยองมาเสิร์ฟมาเอาครับสองพี่น้องครับ ยกเข้าไปกดลงไปตรงนี้หยองเกี่ยวรองเท้าเกี่ยวรองเท้าเฉยโอ้ปีศาจยกล้นได้ไง โอ้โหลูกนี้ยกล้นแล้วโอ้ น้องเชียร์สวนสยามลูกนี้เน็ตขาดต้องบอกว่าเน็ตขาดครับ โอ้น้องเชียร์กดไปหน่อยครับ เอาครับ
อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ
ใช่ครับมันไม่แน่นอนครับผมบอกก่อน โอ้โหสวนสยาม
เอาละครับนี่มันห้ามเล่นกับพนัน
เอาครับมาดูพม่าหยองเสิร์ฟนะครับแปดต่อสิบ แปดต่อสิบนะครับท่านผู้ชม เอาครับ เนมบิทวัฒน์บอกลูกกลมๆสิบสองลูไม่มีอะไรแน่นอนครับใช่ครับ เอาครับหยองพม่าเสิร์ฟถ้ามาเป็นเก้านี่ผมบอกเป็นเรื่องครับงานเข้าครับแปดต่อสิบครับเอาครับเจ้าแชมป์สวนสยามเอาครับเชียร์ครับลูกนี้กดลงไปหยองเกี่ยวรองเท้าเฉยเลยโอ้โหปีศาจลูกนี้เกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ โอ้จากทีแรกนำเก้าต่อหนึ่ง เก้าต่อสองนะครับค่ายสวนสยาม แต่ตอนนี้ เหลือแค่สองแต้มนะครับสกอร์อยู่ที่สิบต่อแปดนะครับแต่ว่ามันอะไรกดกดดันนะครับ เอาครับเอาครับคุณไม่ได้อยู่ในสนามคุณไม่รู้นะครับว่าเอาครับมันมันยังไงครับลูกนี้ยกล้นครับ โอ้โหปีศาจครับ โอ้ปีศาจครับ ปีศาจยกล้นนะครับโอ้โห โอ้ปีศาจเบสไหนครับ
สองลูกสามลูกก็ได้พี่
เอาครับเสียเสียแต้มง่ายนะครับยกล้นนะครับเอาครับ โอกาสตายตอนนี้ไป จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตีลูกนี้เกี่ยวเฉยโอ้โหเอาครับลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหครับเรียบร้อยครับ อวสานครับต้องบอกว่าจบครับเสียสองแต้มง่ายดายนะครับ ต้องบอกว่ายอมนะครับปีศาจยอมนะครับยอมแบบว่าง่ายๆนะครับสองแต้มเลยนะครับ โอ้โหอุตส่าห์ไล่มาแปดต่อสิบนะครับเอาครับลูกเดียวเกมนะครับแมตช์ไว้ครั้งแรกนะครับตอนนี้สิบสองต่อแปดนะครับ เอาครับสิบสองต่อแปดลูกเดียวเกมนะครับเอาครับท่านที่เข้ามารับชมหกร้อยท่านขอบคุณนะครับ ปีศาจครับเอาครับพม่าหยองหยอดครับโอ้เรียบร้อยครับจบเกมนะครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โห แพ้ไปนะครับไล่ไม่ทันนะครับหกร้อยสี่ท่านนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
สุดยอดนะครับ ไล่ช้าเกินปล่อยไกลเกิน
ขอบคุณมากครับ ยกไม่ได้เองนะครับตะกร้อครับ
<laughs> เออ
ตะกร้อยกได้ก็ได้สู้นะครับปีศาจยกไม่ได้นะครับยกล้นลูกสำคัญนะครับแต้มก็เลย เปลี่ยนนะครับจุดเปลี่ยนนะครับนี่แหละครับ โอเคนะครับคนที่เก่งกว่าเท่านั้นนะครับก็เป็นผู้ชนะนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมนะครับ